สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงต้นหลิวค่ะ ชื่อจริงชื่อว่าเด็กหญิงสุชานาถ ยศวงศ์ใจค่ะ วันนี้จะมาอ่าน มาร้องเพลงกัน วรรณคดีลำนำ ยวนยาเหล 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 หัวใจ
ว้า
ว้าเหว่ ไม่รู้จะเหไปหาใคร จะซื้อเป
ยวน
ยวน ที่ได้หย่อนหย่อน จะซื้อเป ยวนที่ได้หย่อนหย่อน จะเอาน้องนอน กว่ายเช้ากว่ายเย็น ขอบคุณค่ะ